ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายตัวหนึ่งมั่นใจในความเร็วของฝีเท้าตัวเองมาก และมักพูดโม้โอ้อวดว่าไม่มีใครเทียบเทียมได้ จนวันหนึ่งเจ้ากระต่ายได้พบกับเต่าที่กำลังเดินต้วมเตี้ยมผ่านมา เมื่อเห็นดังนั้นเจ้ากระต่ายก็หัวเราะเยาะและพูดล้อเลียนว่า นี่เจ้าเต่า มัวแต่เดินอึดอัดอย่างนี้ แล้วเมื่อไหร่เจ้าจะถึงบ้านกันล่ะเนี่ย ต่อให้เจ้าเดินนำหน้าไปก่อนครึ่งวัน ข้าก็ยังตามเจ้าทันเลย เจ้าเต่าได้ยินดังนั้นก็เกิดอาการไม่พอใจ เลยพูดตอบกลับไปว่า ถึงข้าจะเดินช้า แต่ข้าก็กลับถึงบ้านทุกวัน ถ้าอย่างนั้นเรามาลองวิ่งแข่งกันไหมล่ะ แล้วข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู กระต่ายเห็นว่าเจ้าเต่าท้าแข่งอย่างนั้น ก็ตอบตกลงพร้อมกับพูดไปอย่างขำๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่าโถเจ้าเต่า เชื่องช้าอย่างเจ้าน่ะเหรอ จะมาแข่งชนะกระต่ายที่รวดเร็วอย่างข้าได้ ไม่มีทางหรอก เมื่อถึงวันแข่งขัน เจ้ากระต่ายได้วิ่งออกจากจุดเริ่มต้นไปด้วยความเร็วเต็มฝีเท้า แซงหน้าเจ้าเต่าไปไกล และเมื่อหันหลังกลับไปดู ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าเต่าเลย ก็เลยคิดว่าคงอีกนานกว่าเจ้าเต่าจะเดินมาถึง จึงนึกในใจว่า งั้นข้าของีบเอาแรงสักหน่อยดีกว่า ยังไงก็ชนะอยู่แล้ว แล้วไม่นานเจ้ากระต่ายก็เผลอหลับไป เจ้ากระต่ายในขณะที่หลับอยู่นั้น ได้ฝันว่าตัวเองวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นผู้ชนะเจ้าเต่า แต่ในขณะเดียวกัน เจ้าเต่าเดินผ่านก็เห็นกระต่ายหลับอยู่ ก็เลยพูดขึ้นเบาๆว่า เจ้ากระต่ายหลับอยู่เหรอนี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าก็นึกว่าวิ่งถึงเส้นชัยไปแล้ว เราเดินต่อก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจ้ากระต่ายจะตื่นเอา เจ้าเต่ายังคงเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยย่อท้อ เดินมาเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงเส้นชัย ทางด้านกระต่ายที่นอนอยู่ ก็สะดุ้งตื่นขึ้น เห็นรอยเท้าเต่าที่พื้น ก็รีบวิ่งตามไป แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เจ้ากระต่ายวิ่งมาถึงเส้นชัย ก็พบว่าเจ้าเต่าที่ตนเคยสบประมาทไว้นั้น ได้เดินเข้าเส้นชัยเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ เหตุการณ์นี้ทำให้เจ้ากระต่ายรู้สึกเสียใจมากที่ต้องมาพ่ายแพ้ให้กับเจ้าเต่า เพียงเพราะความประมาทของตนเอง นั่นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และจงอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท
อ่าเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะฟังนิทานพี่กระต่ายกับเต่าสนุกใช่ไหมล่ะคะ เวลาเด็กๆออกนอกบ้านนะคะ ก็อย่าลืมใส่เฟซชิลด์เหมือนครูนุชใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างกัน วันนี้ครูนุชพี่กระต่ายกับเต่าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย